ใช่เลย คือคนนี้เลย ที่รอตั้งนาน ที่ใจต้องการ ประมาณนี้เลย ใช่เลย เบอร์เจ็ดเท่านั้น ต้องเลขเบอร์นี้ เป็นเลขพระคัมภีร์ เบอร์นี้ใช่เลย และเลขอื่นๆนั้น ไม่สวยไปกว่านี้ สรุปว่าพอดี เลขเจ็ดใช่เลย ใช่เลย
การันตีเบอร์นี้ดีเบอร์นี้แจ๋วเบอร์นี้แน่เบอร์นี้แนวเบอร์นี้กาไปเลย ขอการันตีเบอร์เจ็ดครับท่าน